สวัสดีค่ะ รับแบบไหนดีจ๊ะ ได้เลยค่ะ รับข้าวเหนียวด้วยไหมจ๊ะ ข้าวเหนียวไม่เอา ใส่อันนี้ได้ ได้จ้ะลูกค้าจ๋า50 บาทค่ะ เป็นหมูเนื้อแดงครับ ชิมได้นะ ชิมไหม ชิมขอชิมเนาะ ครับ สวัสดีค่ะ โอ้เพื่อนจ๋าเพื่อนไปตรงนู้นก่อนเนาะเพื่อนหลบ อันนี้ห่อละ25 บาทจ้ะลูกค้า สองข้าวเหนียวดีครับ เป็น1 ขีด1 ขีดข้าวเหนียว1 ห่อนะจ๊ะได้เลยค่ะ
วุ้นยังไม่กินก็เก็บลงมาเจ้า
เป็น60 บาทจ้าลูกค้าจ๋า ทอนให้พี่เขาหน่อยนี่จ้าขอบคุณค่ะ ไอ ไม่เนื้อมันหนา มันหนา สวัสดีค่ะ25ทอน75 เออแบงค์20หมดแล้ว สวัสดีจ้า รับได้อะไรดีจ้าเลือกกันได้เลยนะ อันนี้25 บาท ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าเลือกได้สั่งได้เลยนะคะติดมันไม่ติดมันมีให้เลือกกันแล้วนะจ๊ะ เลือกกันได้สั่งกันได้เลยจ้า หมูทอดค่ะ ติดมันไม่ติดมันมีให้เลือกนะจ๊ะ อันนั้นเดี๋ยวจะเก็บไว้ห่อจะกิน มันมีแบบเป็นบางชิ้นนะ ไม้หนึ่งอะ